ครับตายุ่นครับ
ครับ
รายได้ที่ตายุ่นเฮ็ดวาวขายมานี่รายได้หลายปานใดครับ
ประมาณห้าพันหรือสี่พันห้าพันนะครับ
ประมาณห้าพันบาท
ครับผมเวลามัน
ในรอบของการเรียนวาวมันบ่
ครับผม
โอ้
ในรอบในการแล่นวาวเนี่ยนา ก็แล้วแต่ล่ม
ครับ
คันล่มดีก็ได้ขายดี
อันนี้เฮาก็สิสาธิตในการแกว่งธนูให้เบิ่งเนาะ
ครับผม
เฮาก็ต้องขอดให้มันตึงกันเนาะ
ครับให้มันตึง
ให้มันตึงแล้วเฮาก็สิแกว่งให้เบิ่งว่าเป็นจังได
สนุก็บ่ถึงขั้นนั้นหรอก แต่ว่าพ่อใจได้
เออมันจัง
แต่มัน
นี่แหละ
เป็นน้ำ
เออ
มันถือร่มมันก็สิเป็นหน้าไม้อีก
มันก็สิดังแฮงกว่านี้
ครับ มันร่มแกงกับร่มแต่นั้นบ่
มันต่างกันเนาะ
มันต่างกัน
เพราะว่าอยู่อยู่
อืม
บนฟ้ามันก็สิลมแห้ง
ร่มเสมอคือว่าร่มตัวนี้มันร่มเวลาเขาไปแห้งมันก็จังสินั่นน่ะ
ครับเสียงมันก็สิต่างกัน
บนมันสินั่นมันก็
อ๋อเสียงมันก็ต่างกันเนาะตาเนาะ
อันนี้เขาเฮ็ดไปพ่อ ให้ติดซื่อๆคันไหนดีมันแพงอี
ครับ อืมห้าสิบตาธนูเด้จักบาทนี่
ก็มี คันจังที่มันก็บ่กี่ต่างหรอก
ตาขายอยู่จักบาทครับ
คันคันขายที่ผมขายร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เฉพาะเปิดนี่เนี่ย
ครับ
คันหวายนี่ผมขายห้าร้อย
อืม
ผมซื้อมาหวายนี่ ผมซื้อมา เปิ้ลละสองร้อยห้าสิบ
ครับ
เดี๋ยวนั้นมาผมก็สองร้อยห้าสิบนึงคือค่าแห้ง
ครับ
อืม
ร้อยห้าสิบนี่รวมกับไม้เล่นบ่
หมดเลยไปใส่
ครบชุดนี้เลย ครบชุดนี้เลย
ครับ
อืม
ซื้อไปกับติ๊กกระเป๋ากันนี่แหละ
ครับผม
ครับผม